สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน OC CPU AMD A8 นะครับรุ่นเก่า นะครับวิ่ง 2.9 เฮิรตซ์นะครับ 4 core 4 thread วิ่ง 2.9 เฮิรตซ์ เมมบอร์ดเป็น GAA 55M X2B ครับผม Memory Bus 1666 เอ้ย1600ครับ มันวิ่ง แต่เหมือน BIOS มันตั้งให้ 1333 แล้วเราลอง test CPU กันนะครับ เนี่ย วิ่ง 2.9 เฮิรตซ์ทั้ง 4 core เลย เนี่ย single core ได้ 144ครับผม ส่วน multi core ได้ 558 นะครับ อันนี้เราได้ 3.8 โอเคครับ เดี๋ยวเรามา overclock กันเลย เข้าหน้า BIOS ก่อนนะครับ รีเครื่องมาผมแล้วก็เข้าหน้า BIOS แล้วแต่ Windows เอ้ยแล้วแต่บอร์ดนะครับของผมเป็น Delete นะครับเข้าหน้า BIOS บอร์ด Gigabyte เนี่ยพอเข้ามาแล้วก็เข้าที่นี่นะครับ MB Internet Setting นะครับ พอเข้ามาครับมันจะล็อกที่ 2900นะผมแล้วก็ปรับไป เราก็มาปรับตรงนี้ครับปรับจาก auto เป็น อันนี้มันจะ clock ได้เลยครับ โดยไม่ต้องปรับ bus ปรับอะไรเลย clock ไปดื้อๆเลย เนี่ยจะวิ่ง 3.2 ครับผม พอวิ่ง 3.2 เสร็จ เราก็มาเพิ่มไฟให้มันนะครับผม ปรับ manual เนี่ยเพิ่มไฟให้มัน ผมจะเพิ่มตรงนี้ไป 270 นะครับเนี่ยเพิ่มไฟให้มัน เนี่ยครับแค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละเสร็จแล้วครับ Overclock CPU AMD Overclock ง่ายมาก ทุกบอร์ดสามารถ Overclock ได้ครับถ้าเป็นของ AMD นะส่วน Intel มัน clock ยากครับ มันเพิ่มตั้งแต่ bus แรม มันต้อง clock จากแรมเพื่อดันนะครับ เรามาดูกันครับว่าเปิดติดไหม ผมลองเคยลอง clock 3.0 แล้วมันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านอ่ะ มันแรงไป <laughs> เรามารอดูกัน ประมาณนั้นครับเราก็มากด Control Panel แล้ว Property แล้วประมาณครับ วิ่ง 3.2 แล้วใช่ไหมครับ clock แป๊บเดียวเองเรามาดูที่ CPU Z กันนะผม เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยทุกหัววิ่ง 3.2 หมดแล้วนะวิ่ง 3.2 หมดทุกหัว นะครับ CPU Z นะเห็นไหมครับ วิ่ง 3.2 หมดเลย Socket เป็นอะไรเนี่ย FM1 นะครับผมเป็น CPU รุ่นเก่ารุ่นเก่าก็ clock ได้ครับผม clock ได้ตลอดนะครับ ต้อง clock ก็ระวังกันด้วยนะครับ ลอง clock กันดูนะเรามาลอง test ดู ก่อน clock กับหลัง clock นะครับผม CPU วิ่ง 3,200 ทุกตัวนะครับความร้อนของ CPU เนี่ย 30-40 เองอะ ถือว่าน้อยมาก เนี่ย 3.84 ครับผม เหมือนจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่า ถ้าในความเล่นจริงนี่ผมว่ามันขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ จาก 2.9 ขึ้นมาเป็น 3.2 ครับเพิ่มมา 300 เฮิร์ตซ์เลยนะครับ300 เฮิร์ตซ์นี่ถือว่าเยอะมากเลย เนี่ยเราจะ burn อีกทีหนึ่ง single core เท่าเดิมแต่ multi-core นี่มันจะเพิ่มขึ้นมา ครับผมนะครับก็ขอจบการ overclock CPU ครับ จบการ overclock CPU AMD เพียงแค่นี้ครับผม เราไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ